ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່ະ ມື້ນີ້ກະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິພາຄົນນ້ອຍໄປອ່ະນະ ເຂົ້າໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານຄີດີ ຍ້າຍ
วันที่ดีสูงชัด
ຍ້າຍຈາກອັນ
ตอนนักเขตมาจำปาสัก
ສະຫວັນນະເຂດບ້ານຊອກເນາະ ກໍຊິພາເພິ່ນມາຮຽນຢູ່ພີ້ໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ກໍມາເຮັດວຽກຢູ່ພີ້ເນາະ ຈຸດ ກໍເລີຍຕ້ອງພາເພິ່ນກໍຕ້ອງພາເພິ່ນມາຮຽນຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊົ້າຂອງມື້ແລກວັນຈັນທຳອິດພີ່ນ້ອງ ຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
วันนี้น่าจะไปวันเฮียนเนาะ
ອືມ
สบายดีพี่น้องมือมือมือนี่เป็นมือแรกของ
วันใหม่
น้องน้องวันใหม่จะได้เขาโรงเรียน
น้องผาใส
อ่ะ
บ้านคิรีคำหยาดแข้งจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
มันสิเป็นจังไรเนาะมันสิคักบอนจากอันจัง <laughs> จากจากยัง
บ้านชอก
จากบ้านซอกมาคิรีมันสิเป็นจังไดเนาะ
สะหวันนะเขต อืม
สะหวันนะเขตกับจำปาสักมาโจมตีกัน
มันบ่ได้เป็นหยังหรอก สิเป็นนำคนเรียนนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย คนเรียนน่ะสิเรียนได้หรือบ่ เตรียมตัวสิไปส่งพี่น้อง
คุณพระก็มาแล้วนะคะทุกคน
ไปไป นี่
ถ้าผูกคอตัวเอง
จ้า
แม่ได้
สิเป็นหยัง
ห้ามบาบ่เลยผูกอะไร
นี่สามีเฮาหาก็มาแต่กวดบ่แลก็จังเปลี่ยนติกันเพิ่นมีอ่ะ ไปละไป เอาละแม่ถุงอ่ะเกิบไป ดีกดีกให้ซะหน่อยเนี่ย
เกิดพ่อมาเอามา
นี่นะ
เออแม่ความไปแบบ
ยัง บ่จอยอยู่พี่เด้อเงินหา เออไปแล้วหาก็มาเด้อเด้อขอบใจเด้อโชคดีเด้อแม่เด้อเป็นคนหัวผู้ดีเด้อ
ไปกันเลยแม่ เอาไป
ไป
บ๊ายบาย เจ้าแรกคือตะโอนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เนาะเอื้อยให้แล้วยังแต่น้อง บ๊ายบายมื้อนี้แม่บ่ได้ไปส่งเด้อพี่น้องเอ้ยโรงเรียนก็อยู่บ้านเหนือพู้นแหละ โชคดีโชคดีลูกเอ้ย
ไปเยอะเลย ไปเยอะเลยเฮียน
เอาติ
ฮะ
เซ็งแหละ <laughs> ไปมือเดียวเซ็งแหละวะ
อย่าเพิ่งน้ำมูจ้ะ
เขาสอบเนี่ยเนาะ
อ่าสินะ
มาแล้วแม่
อืม
ได้อยู่ว่าเนี่ยได้ช่องมาจ้ะ
แต่ใช่
เหนื่อยอยู่ล่ะ ป้าใช้เฮียนยังมือนี่ลูก
ไปไปแกะเอาเครื่องออกไงมันเปื้อนเด้อค่ะ
เฮียนยังมือนี่ ช่วย
เจ็ดโมงแล้ว
เฮียนยังน่ะใช้คะแนนนะเบิ่งเนี่ยได้บ่ใช้ บ่ได้คะแนนจ้ะ
จังเลยไปถึงยางลงเลย
ไปไปไปแกะแกะ
บอกกุ้มดีหนีแล้ว
บ่ล่ะ
เฮียนยังแน่มันนี่ เฮียนยังก็พ่อแดง
โอ้
ไม่คู่นะวะน่ะ
ไปแกะเครื่องโอ้แม่เปื้อนเด้อค่ะ
บ่ใช้ นี่คู่สอนนะใช้ บ่
บ่ฮู้
ห้องเพลงนี่
ของ
เพลง วิชาถนัดได้หรอ
ที่ทงหันจะไหว
วิชาถนัดของตัวของเพลง
เพลงยังไง จะจริงจา
ม่วนอยู่บ่ล่ะ
คือใช้อันนี้
ว่า
มาดิตา
ม่วนอยู่บ่ล่ะ
ไปจะได้เมนูฮะ
ใช่
โอ้ยไปกระด้าง
ม่วนอยู่บ่
เราวัดหน่อยอยู่
ม่วนบ่น่ะ
ไปไปไปแกะเครื่องเท้าออก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โชคดีลูกโชคดีไปส่งนักเรียน รอบตอนบ่ายพี่น้อง ไป เดี๋ยวจากไป
ไปอาบน้ำ
จะเอาบาได้ไม่ได้ไร ว้าย
ไปจูกีแก้วข้าง ไปไปเลย
เอาก็ไพ่ติล่ะ โอ้ลูกข่อยเก่งเลยสิไปอาบน้ำพุ่นนะ
พ่ออยู่ห้องใครค่ะ
ของไผของพ่อจ้อง
เอามาไว้พ่อจ้องมาไว้พ่อจ้องเอากระไผ่เอา
มันดง เล่าลง
ล่าหลง
ไปไปลูกไปซะนะ
ล่าหลง
เอาขึ้นไปไว้ได้นะ
รักหน้าหลง
เอาขึ้นเอาขึ้นท้อง ไปแบบนี้
เราจะโกงข้อสอบเข้าใจไหม
เราจะกูโคตรโซ่ กูไม่เกาะออกด้วย
เราจะโกงข้อสอบมา แต่มีข้อแม้
เอาอะไรว่าก็ไพ่อ่ะ
นี่นี่
เอาไปไปจูดข้าวเดียวไปกับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายอยู่ดีไม่แห้งด้วย
แล้วก็เป็นนัวลูกนี่เอา
เออ
ที่น้ำปลาลูกมันก็จบ
แซ่บบ่น้ำใสอยู่
คนใหม่กินข้าวให้
จะปวดสิไข่
เออยัง
ว่าจะได้กินเบื่อคัก
เออ
โอ้ย
แหน่บ่ได้กินซ้ำ
ว่านา
จะได้กินอีสัง
โอ
ไป้กับเผามากกว่า
ก็จะอยากอยากจอนจังสี่อยู่ว่าซะ
ไอ้มื้อเซว่าสิได้กินเพ้อพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้กินซ้
ไปกินจอยสอย
ำบ่มุมเขาในเฮือนอะไรคือเอาแจลงไปแท้นั่น
เอา
มันก็เป็นต้มยำแต่ว่า
อืม
น้ำยังค่อยคือจางแท้
น้อย
น้ำน้ำตุ่มบ่สิใกล้
โอ้ย
ครอบครัวสุขสันต์พี่น้องมาแต่ปากเซ
เดี๋ยวไปบอกมัน
มาเฮ็ด กินพี่น้องกินอันนั้นเฮ็ดมาเพียมาเพียพี่น้อง มันไหมมาหาแม่ได้ไหม โอ้ยยุ่ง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 อโหสิกรรม
โบสูส้มตำได้ไป ไม่ยังละ
ล
ลาลา ลบมาลบมาเอานี่นี่
เอาในเมื่อให้แม่กิน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้า ทั้งเบาฉันกินได้กูนี่
แม่เฮาเฮากินก่อนเอาแบบไหนบ้าง
กินรอด
เดี๋ยวกินเลยกินเลย
เอาผัวไปให้เขาไป
เน้นมึงตาย
เอา
โอ้
ตาย
แรงมันถึงเนี่ยมันจังเบา
บ่ได้เอาอันนั้น
ตาย
มันเบาบางไปจังไง
โอ้
กินข้าวบ่นี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มีหมักแตงมีหมักถั่ว
สักแค่
มาเพีย
ที่มันก็จะขึ้น
อาหารลาวอีสาน
โอ้ย พ่อเจ้ามันเชื่ออยู่ดอกกระดกกระดุด
ตายไปอยู่บ้าง
ยัง
ตายไป
ครับ
หืม เผ็ด
เอาพักแก้ม
ขึ้นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อ
บ่จับ
ข้าว
ยิบกระแสเนาะ
พอออกมันนี่
เอาอ้อม
กินพอออกมันแล้วพี่น้องเด้อนี่
เอาอ้อมมีผักใส่
พอออกมันพอใช้พี่น้อง
ออกน้องผ่าใส่
ใช้ใช้กระปังมาใช้
เอาปลามาหาพ่อนะ
ใช้
คำหนึ่งคำหนึ่ง
ใช้
ใบมืออื่นไปโค้งหอยไปน้ำนะ
ไปบ้านลูกมา
ไปบ่โค้ง
ยางมายางมาเอาทำของ
ย่างแต่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอานะแม่อย่าไปบนมันนะ
มันอะไรเรื่องเราเจ้าฮะ
ปั๊บอืมสดละสด
คันวนมันก็สิดีเลย
เนาะจะตากินน้ำเค็มเนาะ
คันบ่วนมันมันจะไปทางขางแล้ว
เอ็มไทยมอนี่เอาล่ะ โอ้ย มึงเฮ็ดเด้อบัดเด้อ
ว่าไม่พัก
ข้าวเห็ดเนี่ย
พักบกครบ
แม่ขวดไรข้าวเห็ดเนี่ย
มึงเฮ็ดเด้อ
ของไผเก็บผักเฮาก็ไปเฮ็ดกินเฮาก็นั่งเฉย
อืม
บอ
บ่ก็มื้อแน่นะ
อยู่ตลาดนั่นแหละ
มือ ตับสารวัตรเด้อพี่น้อง
เอ้ย
<laughs> ของแท้ของจริง
ตับสารวันเพิ่นมานะ
เย้
จับปากคือเนาะ
ตับปากเซ่ อย่าไปเสือแล้ว
<laughs> ผมก็ได้เรื่องกระลบ
เฮ้ย
โยมก็ได้เรื่องมาหมดเตะข้าว
เจ้าหันเตะค่ะ
จ้องข้าคืนเพิ่นอึกทึกก็ปะเฒ่าเพิ่น
เป็นจังได
ปุ๊บปั๊บ
ย่าน
เอาคะแนนเบิ่ง
เพิ่นย้านแน่
คะแนนเบิ่งแล้วเขานั่งทานนะเนาะขาคิ้วขาเข้า เพิ่นพากันอรุบุเบาข้างในเนี่ยมันโชว์เพิ่น โอเค
ขาขึ้นจับเท่านี้
โอเคกับบุเคยเนาะ
ขาลงจับเท่านี้
ป้าจะมันใหม่
ป้าเขายืนกะโลคนเดียวอยู่
อ่า
เพิ่นก็ย้านแน่เนาะ
ไม่ มันแบบว่านี่แม่
เฮาก็ลง
นี่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่นี่มันกับปุ๊บขึ้นปุ๊บลงปุ๊บขึ้น
ลงมาลูกเฮา
เออไปอยู่จ้ากูเห็นจ้าก่อน
เขาบอกกล้าล่ะ
บ่ไรมันคือดิดนั่น โอท็อปเนาะ
อืมกันนะ
ดิดตัวนี้ กลางไว้
คือกันเลย อันนี้มันก็คือกัน
คันตัวนี้มันจะคันสูงกว่า
อืม ดิดโอท็อปมันแล่นเสมอตัวนี้ขันที่หนึ่งที่สองมันลุบลงลุบลงลุบลุบลงลุบลงลุบลง
อ๋อมันแลเสมอนั่นนี่เลยปะ
อืม
อันนี้มันเป็นชั้นขึ้น
แบบแนวเดือนกันเรื่อยนะแบบมันเดือน
เออเข้าใจ
อันเป็นเป็นบันไดอะไรเนี่ย
ของมีหลายแบบเนาะ
เป็นบันไดอันนั้นเป็นแนวยางที่สุด
ฮะสมัยเก่าอยู่เนาะ
อืม
อ๋อ
มันเห็ดแต่หึง
ว่าแต่จะเขาใส่
เห็ดแต่หึง
อืม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเด้อตัวเปลี่ยนนะเฮ้ย
ปีที่หา
ปัดเช้ารอด
มันบอก มันบอกครบเครื่อง
เอาไปจังไดไปโรงเรียนล่ะ
กะพ่อเป็นพ่อมากกะคืออยู่หันแหละ
พอไปพอมาว่าซั่น
มันก็สะดวกให้ มันก็พ่อเฮียนนะเฮียนไป
เรียน
ถ้ามันสิได้เงินเนาะ
เอาเรียนไปซ้ำใช้เงินจะบอกเลยนะ
ถ้ามันสิได้เงิน
เบ้าลบหน้าลบหลังเลย
หรือว่าพ่อแม่เฮ็ดเวียกหั้นนะ
เออ
มันได้เงินหลายกะพ่อไปตั้งโตอยู่สะหวันนะเขตเนาะ
เออ เอาเนี่ยแล้วสิตั้งใจเฮียนก็ว่าซั่นตั่ว อืมความพยายามของเฮาในการทำเฮียนสู้ทน
พ่อพยายามของเฮา
ตั้งใจ เนาะ
อ่า
ไปไปนอน
เรียนได้อยู่บ่ล่ะ
ก็ได้อยู่
ฮะ กินน้ำเลย
ได้
น้ำมาข่อยเด้อ
กะ
มาเลยเออมาเลยก็มา
พอไปพอมาอยู่ก็คะแนนกะ
มื้ออื่นพอให้เงินไปซื้อ
มันก็พอได้บ่พอได้กะ
นี่ไปได้
เจ้าเรียนได้อยู่บ่
ก็ได้ พักโอ้ย
เรียนได้อยู่แต่ว่าคันบ่ได้ก็ปรับปรุงตัวเองนั่นแหละ
ใช่สิบพัน
สิปรับอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
เอาไปปั่นกันได้เฮ้ย
บ่ สิปรับอยู่บ่
บางเทื่อก็มีเวลาก็สิปรับ
บ่ได้กินชาให้
ปรับน้อง
อืม
ไปกินชานี่ให้
นำได้เนาะ
เวลาจะเอาไปไว้ไสลูก
อ้าวหนึ่งเขาล่างถ้วยป้าเทือนคู่มือขอยก็เฮ็ดนั่นแหละเนาะ
อืมพี่น้องนี่ก็เป็น
กินบ่พอนั้นกินแล้วบ่
มื้อที่เพิ่นเข้าโรงเรียนมื้อแรกเนาะก็ติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเป็นจั่งใดติดตามเบิ่งเพิ่นต่อไป
โอ้ยแก้วคนบ่ได้เอาไปให้อีกเนาะ
ก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปปานใดเพราะว่าบ่ได้นี่บ่บ่มีเวลามาเฮ็ดนะเฮ็ดวนๆกับเวียกบ่มีเวลาคลิปลง
อืม
ไปได้ไหนมุ่ง
ก็บอกเอฟ
ก็สิบ่ได้
ซี แหน่บัดนี้
ก็สิบ่ได้เจอกันเฮิงแหน่ได
ขอตัวลาไปก่อนเด้อบัด
ขอตัวลาไปกันเล
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ยเอฟ ซีทั้งหลายกดใจให้เนาะม่อนใหม่เด้อคลิป YouTube จะซื้อบัตรยังเกาะยังเกาะ
โชคใหญ่เคยสวรรค์
เนาะส่งไงเฮ้ยสวรรค์
เปลี่ยนจะอันนั้นสาวบุ๋มเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แต่ว่ายังอัปเดตบ่ทันได้เนาะชื่อช่องเก่าก็สาวบุ๋มน้อยเตาประหยัดพี่น้อง
มัน
เจอ
มันกับ
ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจกันให้เด้อพี่น้องเด้อ
ไป น้ำลูก
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
สู้ๆ
เป็นกำลังใจให้ซองไอ้น้อง และซองพ่อแม่
บาย
<laughs> บ๊ายบาย